นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอากาศร้อนมากเลยเนี่ยพี่ฝน
ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดง
เกิดอะไรขึ้นในเมืองหรือเปล่านะ
แย่แล้วหรือว่าภูเขาไฟจะระเบิด
งั้นต้องรีบไปดูกันแล้วล่ะ
ป่านนี้คนในเมืองจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
ดีนะเรามาตรวจข้างนอกเนี่ยดูดิทะเลยังเป็นสีแดงเลยอะ
เร็วเข้าพี่เอกพี่ฝนเป็นห่วงทุกๆคนน่ะ ขึ้นมาก่อนเร็ว
ไปโบกับปุ๊กปิ๊กก็ไม่อยู่แฮะ
โบกับปุ๊กปิ๊กพี่ฝนบอกว่าให้อยู่ที่บ้านก่อนอ่ะเพราะว่าตอนนี้พี่ฝนมาออกตรวจกับพี่เอกไง
เดี๋ยวระวังระวังนั่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิแย่แล้วมันร้อนมากเลยนะเนี่ย
เหมือนจะเป็นก้อนลาวาเดี๋ยวก่อนนะพี่ฝนมันเดือดปุดๆขับระวังด้วย
ก้อนลาวางั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนั่นจอร์จกับมานีนี่นา
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับ
จอร์จมานีเป็นอะไรหรือเปล่า มันร้อนมาก ช่วยด้วยค่ะช่วยพวกเราด้วยนะคะ
คือว่าอยู่ดีๆก็มีเจ้าลูกกลมๆเนี่ยหล่นลงมาจากท้องฟ้านะครับ
หนูไม่กล้าเดินไปตรงไหนเลยนะคะพวกเรากลัวมากเลยค่ะ
เราก็เลยหลบอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าจอร์จกับมานีเดี๋ยวขึ้นรถไปกับพี่ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะ
พี่ฝนระวังอย่าเข้าไปใกล้
นี่มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นลาวาที่ปะทุออกมาแล้วล่ะ
ลาวางั้นเหรอมาเร็วเข้าจอร์จมานีเราจะต้องรีบไปพวกเราจะต้องไปช่วยคนอื่นๆก่อนนะ
ได้ครับ
พี่เอกเราจะทำยังไงกันดีอะ
งั้นช่วยไปตรงที่ปลอดภัยก่อนดีกว่าพี่ฝน
ถ้าจะให้ดีพี่ฝนคิดว่าไปที่กรมตำรวจของเราก่อนดีกว่าจะได้เรียกกำลังเสริมได้ไง
เดี๋ยวก่อนนะทางกรมตำรวจของเราก็น่าจะโดนเหมือนกันนะน่ะ
แย่แล้วนี่มันเกิดอะไรกันแน่เนี่ย
ขับดีๆอ่ะพี่ฝนระวังอ่ะเฮ้ยเฉียดเฉียดไปนิดเดียว
โอ้โห มันร้อนเข้ามาถึงข้างในเลยอะ
ใช่แล้วพวกนี้ต้องเป็นลาวาแน่นอน
เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยตำรวจด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย เฮ้ย
ช่วยด้วย
นั่นใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อน แปลกๆชอบกล เดี๋ยวก่อนนะ นั่น เดี๋ยวนะพี่เอกนั่นเพื่อนพี่เอกไม่ใช่หรอไมกี้อะ
จริงเหรอไมกี้ผมสีเขียวไม่ใช่เหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เฮ้ย พวกนายสองคนนะรีบเร็วเข้าเจ้าตัวนี้อะไรก็ไม่รู้จัดการไม่ได้ด้วยอ่ะ
พี่เอกเห็นไหม นั่นมันเสื้อไมกี้จริงๆด้วยนะ
ไหนดูดิเฮ้ยนั่นมันเสื้อผักกาดของไมกี้นี่นะ
ทำยังไงดีอะทีนี้ทำไมมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ได้เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจอร์จแล้วก็มานีอยู่ตรงนี้พี่เอกขึ้นไปช่วยเจ๊กับหัวหน้าดีกว่า
ได้เดี๋ยวพี่เอกจะแอบขึ้นไปนะรู้สึกเหมือนกับว่า จะโดนต้อนขึ้นข้างบนนะพี่ฝน
ระวังให้ดีนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ช่วยด้วยนี่มันตัวอะไรเนี่ยป้อมช่วยฉันที
เกิดอะไรขึ้นนะครับเจ๊
ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนภูเขาไฟถล่มแล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้หล่นหยดแมะๆลงมา
โหมันต้องเป็นลาวาแน่นอนเดี๋ยวเราต้องออกไปจากที่นี่ก่อนนะครับ
แล้วนั่นมันตัวอะไรล่ะเธอ
ผมก็ไม่รู้แต่หน้าตาเหมือนกับเพื่อนผมเลยอะครับ
เพื่อนนายงั้นเหรอแล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
ไม่รู้ครับเดี๋ยวออกมาตรงนี้ก่อนครับเจ๊
ช่วยหัวหน้าด้วยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปช่วยหัวหน้าก่อนนะ
หัวหน้ารีบลงมาเร็วเข้า
เฮ้ยอย่าเข้ามานะเจ้าตัวนั่นน่ะ นายจะมาช่วยฉันใช่ไหม
เร็วเข้าค่ะรีบลงมาก่อน
มาเร็วครับหัวหน้ามากับผมก่อนครับ ฮึบ
นี่มันตัวอะไรก็ไม่รู้นะเธอระวังให้ดีนะเมื่อกี้ฉันไปโดนหน่อยนึงอะมันร้อนมากเลยอะ
งั้นเดี๋ยวทั้งสองคนอยู่ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีจัดการดูก่อน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะเรียกกำลังเสริม
เรียกได้แน่ใช่ไหมครับ
ได้แน่นอนป้อมเราเรียกกำลังเสริมกันดีกว่า เป็นไงมั่งอะพี่เอก
เหมือนกับว่าจะมีระเบิดจากทางภูเขาไฟอ่ะแล้วก็มีเนี่ยก้อนๆเนี่ยหล่นลงมา
งั้นเอาแบบนี้เดี๋ยวเราขับรถตำรวจไปวนดูในรอบเมืองก่อนดีกว่า
โหเต็มไปหมดเลยดูนั่นดิข้างบนก็มี
ช่วยด้ว ยช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วย วิพี่เอก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ ตัวอะไรไม่รู้อะ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
นั่นมามิจังหรือเปล่า
เดี๋ยวนั่นฮานะจังกับใครอ่ะ
เดี๋ยวก่อนแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ฝนจะขับรถค่อยๆดันเข้าไปก็แล้วกัน
เฮ้ยพี่ฝนเดี๋ยวรถพังรู้สึกว่ามันจะร้อนมากเลย
ใช่แล้วมันร้อนมากแต่ว่าเราจะต้องช่วยคนก่อนพี่เอกจอร์จมานีอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนจะไปช่วยพวกเขาเป็นไงบ้างคะ
แฟนผมเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับโดนน้ำนั่นหยดใส่เสร็จแล้วก็ตัวเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ
แฟนคุณงั้นเหรอคนที่นั่งกินข้าวกับคุณทุกวันน่ะนะ
ใช่แล้ว
แล้วอย่างนี้ เขาจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าฉันก็ไม่รู้อะเอาอย่างนี้ดีกว่าเราจะต้องลงไปจากบนหลังคานี้ก่อนเพื่อเอาชีวิตรอดนะ
แล้วผมจะได้แฟนผมกลับคืนมาแบบปกติไหมล่ะครับ
เรื่องนี้ฉันไม่รู้จริงๆค่ะเอาเป็นว่าเอาตัวรอดก่อนก็แล้วกันลงมาเร็วเข้าเรื่องนั้นอะเรื่องรักษาเดี๋ยวฉันจะหาวิธีทางให้นะ
โหโดดกันลงมาเลยเหรอ
ใช่แล้วพี่เอก ฮานะจังกับเจ๊เป็นอะไรมากหรือเปล่าอะฉันไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าฉันกลัวมากเลยแล้วก็อยากจะกลับบ้านน่ะงั้นเอาอย่างนี้งั้นเธอกลับบ้านก่อนนะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีด้วยระวังด้วยล่ะขอบใจมากเลยนะโอ้ยร้อน
อ้าวแล้ววิ่งผ่านตรงนั้นไปทำไมอ่ะ
ระวังให้ดีค่ะ ร้อนมากเลยต้องรีบกลับบ้านก็แล้ว
อ๋อแต่ผมจะยืนรอแฟนผมอยู่ตรงนี้อ่ะ
ได้ค่ะแต่ว่าระวังตัวด้วยนะคะ
เฮ้ยเขาเป็นอะไรกันไปหมดเลยอ่ะพี่ฝน
ไม่รู้สิแต่ดูท่าทางตัวพวกเขาร้อนมากๆหรือว่าจะเป็นไข้อ่ะ
อื ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวเราไปดูที่บ้านเราก่อนดีกว่า เฮ้ยนั่นโบกับปุ๊กปิ๊กนี่นะ
โบปุ๊กปิ๊ก โบปุ๊กปิ๊กเป็นไงมั่ง
ช่วยฉันด้วยดิอยู่ดีน้ำนี่ก็หยดลงมาใส่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันขึ้นไปช่วยนาย เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะฉันจุกหลบทัน
จุกหลบทันงั้นเหรอแล้วขึ้นมาบนนี้ได้ยังไงอะ
ก็ตอนโดนน่ะมันกระเด็นก็เลยลอยขึ้นมาบนนี้เฉยเลย
ฮะลอยขึ้นมาบนนี้ได้ด้วยเหรอ
โดนแรงมากเลยอ่ะฉันกับโบ้กำลังแย่งของกันอยู่กระเด็นขึ้นมาบนเนี้ย
แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรก็ดีแล้วอะนะงั้นเอาอย่างนี้โบปุ๊กปิ๊กลงมาเร็วเข้าก่อนที่ข้างล่างเนี่ยมันจะแบบมีลาวาท่วมมากกว่านี้นะ
แล้วอยู่ดีๆมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะสิ มาเร็วเข้าโบตามมาโดดลงมาเลย
เป็นไงมั่งอ่ะพี่ฝน
โบกับปุ๊กปิ๊กไม่เป็นอะไรแต่ว่าตอนนี้เราจะต้องไปช่วยคนในเมืองก่อนน่ะไม่รู้ว่าที่โรงเรียนจะเป็นยังไงมั่งอะนะ
แต่ว่าตอนนี้รถเต็มแล้วเนี่ยดิ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้วพี่เอก ร้านสะดวกซื้อ
โดนทุกที่เลยตอนนี้
ข้างหน้าก็มีเดี๋ยวก่อน นั่นลุงไม่รู้นี่นา
ลุงไม่รู้ท่าทางจะโดนลาวานี่เข้าไปอะนะก็เลยเปลี่ยนร่างไปแล้วล่ะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พี่เอกรออยู่นี่นะเดี๋ยวพี่ฝนจะขึ้นไปหาพวกเขาก่อน ช่วยด้วยค่ะช่วยเจ๊คนสวยด้วยค่ะช่วยด้วย
ผมกลัวมากเลยอะรถผมพังแล้วอะ
เป็นยังไงบ้างหรือเปล่าได้รับบาดเจ็บตรงไหนไหม ฉันไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรหรอกแต่ว่าฉันกลัวมากเลยนะเธอ นึกว่าจะไม่มีใครมาช่วยฉันซะอีก
ข้างบนเป็นยังไงบ้างพี่ฝน
ไม่เป็นไรแล้วแต่ว่าพวกเขาอะตกใจมากเลย
ตอนนี้ฉันหิวอ่ะมีอะไรให้กินมั่งเปล่าอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าทั้ง3คนรออยู่บนนี้ก่อนนะคะเพราะว่าข้างล่างมันอันตรายมากเดี๋ยวฉันจะรีบกลับมาช่วยทีหลังนะ
เอาแล้วไฟจะไม่ไหม้แถวนี้เหรอเนี่ย
ตอนนี้ไม่น่าจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวหลังจากนี้ขอไปช่วย คนที่โรงเรียนก่อนก็แล้วกันค่ะเดี๋ยวจะให้กำลังเสริมของเจ๊มาช่วยนะ
เอางั้นก็ได้ถ้าเรารออยู่บนนี้นะ
พี่เอกเร็วเข้าดูเหมือนว่าโรงเรียนอะจะมีความร้อนสูงมากเลยอะเมื่อกี้พี่ฝนอยู่ข้างบนหลังคามองเห็นชัดมากเลยอะ
มาเร็วๆปุ๊กปิ๊ก
ปุ๊กปิ๊กขึ้นรถมาได้แล้ว
ที่มันเต็มอะ
มันเต็มที่ไหนเล่าบนหลังคายังว่างอยู่
โอ้นี่ฉันต้องมาเกาะไฟไซเรนตรงนี้เหรอ
เกาะไปก่อนนะ นั่นไงเห็นไหม ลาวาเต็มไปหมดเลยอะ
นั่นใครอะผอ.เหรอ
ไม่น่าจะใช่นะ
ไม่ใช่ เฮ้ยใครอะพี่ฝน
นั่นกำลังเสริมมาแล้วนี่นา
ไหน
นั่นน่ะรถคันนั้นน่ะรถกำลังเสริม
โห อะไรกันเนี่ย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันแน่ทำไมมันท้องฟ้าก็ร้อนไปหมดแถมผู้คนกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
ทั้งโรงเรียนน่าจะกลายเป็นเจ้าตัวนี้ไปหมดแล้วอ่ะ
นั่นเพื่อนของเราหรือเปล่าอ่ะ
ตอนนี้พี่เอกเดาสภาพไม่ถูกแล้วแหละเพราะว่าเป็นสีเดียวกันไปหมดเลยอ่ะ
ขนาดกำลังเสริมยังไม่กล้าลงมาเลยอ่ะพี่เอก
มันร้อนมากอ่ะพี่ฝน
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรารีบเข้าไปดูข้างในโอ้โหทำไมเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ตอนนี้ไฟยังลุกท่วมทั้งโรงเรียนอยู่เลยทำไงดีอ่ะ
มานี่เร็วปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราเข้าไปช่วยคนข้างในกันดีกว่าไม่รู้ว่ายังมีใครที่รอดชีวิตอยู่บ้างนะ
แสดงว่าน้ำนี่ทำให้คนเปลี่ยนร่างกลายเป็นแบบนี้เหรอ
จริงเหรอ นายคิดว่าเป็นอย่างนั้นเหรอ
ปกติก็เป็นแบบนี้ทุกทีอ่ะ
เดี๋ยวนะ แย่แล้วพี่เอกนั่นเพื่อนเรา หัวหน้าผอ.ยองฮี
โหอยู่บนนั้นกันหมดเลยเหรอ แล้วเราจะช่วยลงมายังไงอ่ะพี่ฝน
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย
ช่วยด้วยคร
ใคัรก็ได้ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยใครก็ได้คุณตุงลวดอยู่ข้างล่างฉันอยู่ข้างบนนี้จ้า
บ ทางนี้ทางนี้เด็กๆอยู่กับฉันเองเต็มไปหมดเลยเร็วๆเข้า
พี่เอกเดี๋ยวพี่เอกขึ้นไปข้างบนนะแล้วก็พามานีกับจอร์จไปด้วยดูท่าทางข้างบนนั้นน่าจะปลอดภัยกว่าข้างล่างอะ
งั้นเราไปด้วยกันแล้วกันนะทุกคนมา
ไปพาจอร์จไปก่อนเลย
ฮึบ ไอพ่นจะหมดเมื่อไหร่เนี่ย
นี่ขึ้นมาช่วยพวกฉันใช่หรือเปล่าอะคุณตุงลวด
เปล่าครับผมเอาน้องมาฝากอะครับอยู่นี่ก่อนนะจอร์จ
โธ่แล้วเมื่อไหร่จะมาช่วยพวกเรานะคะ
เดี๋ยวหาทางให้นะครับตอนนี้มันร้อนมากๆเลย
พี่คะจะพาหนูขึ้นไปข้างบนเหรอคะ
ข้างบนน่าจะดูปลอดภัยกว่านะมานี
ไปเร็วเข้าพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนจะรอตรงนี้แหละ
ฮึบมาแล้ว
ให้หนูอยู่บนนี้เหรอคะ
บนนี้น่าจะดีที่สุดนะครับ
แล้วเมื่อไหร่พวกเธอจะมาช่วยเราอีกอ่ะ
เดี๋ยวมาช่วยครับใจเย็นๆมานี่เร็ว
คุณตุงรวจคุณตุงรวจคะข้างหน้ามันตัวอะไรล่ะคะ
ไหนตัวอะไรครับ
ตัวแดงๆนั่นนะคะ
อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนตามมานี่เร็วเข้า
ไปไหนเหรอ
เราจะขึ้นไปชั้นบนกันนะครับ
ขึ้นไปชั้นบนเหรอคะแต่ว่ามันน่ากลัวมากเลยนะคะคุณตำรวจ
ไม่เป็นไรครับอยู่ตรงนี้น่าจะปลอดภัยกว่า
เอาเลยพวกเราตามคุณตำรวจไปดีกว่าดูท่าทางจะปลอดภัยมากอะมากกว่าอยู่ข้างล่างนะ
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้ครับทางนี้
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจะถึงแล้วจะถึงแล้วนี่ดาดฟ้าของโรงเรียน
ดาดฟ้าของโรงเรียนฉันยังไม่เคยขึ้นมาเลยนะคะ
นี่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับอยู่นี่กันก่อนนะ
ให้พวกเราอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ถ้าเกิดลาวาไหลมาจะได้ไม่โดนมากนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
โบเดี๋ยวไปกับฉันดีกว่ามา บู
พี่เอกลงมาได้ยัง
ฮึบ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นไงมั่งทุกคนปลอดภัยดีหรือเปล่า
ก็เอาไว้ตามจุดที่น่าจะปลอดภัยแล้วนะพี่ฝน
แต่ว่ายังไงซะเราก็ต้องเรียกกำลังเสริมมาช่วยพวกเขาทีหลังแล้วนะ
ทำยังไงกับเจ้าพวกนี้ดีอะ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะเป็นคนล่อเองให้พวกเขาไปหลังโรงเรียนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้พี่ฝนโทรไปเรียกกำลังเสริมมาเรียบร้อยแล้วอะบอกว่าให้จัดสถานที่ให้หน่อยอะ
ฮะเดี๋ยวก่อนนะจะล่อยังไงอะ
นี่ไงล่อแบบนี้ตามมาเลยนะคะตามมานะตามมาดูท่าทางเขาน่าจะเป็นเพื่อนพวกเรานะเนี่ย
โอเคโอเค
มาเลยค่ะตามมาทางนี้เลยนะคะ
โอเคโอเค
มันจะต้องมีทางรักษาแน่นอนเลยอ่ะพี่เอก
ฮะจะรักษาได้เหรอพี่ฝน
รักษาได้สิต้องรักษาให้ได้ไม่งั้นพวกเขาจะต้องเป็นแบบนี้ไปตลอดชีวิตแน่นอนเลยอ่ะ
โหน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวก่อนนะ รองอาจารย์ใหญ่อยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้นก็มี
มาเร็วเข้าตามมานะคะตามพวกเรามาทางนี้เดี๋ยวเราจะหาวิธีทางรักษาให้
เฮ้ยเขาตามเรามาจริงด้วย
โอ้โอ้ร้อนร้อนอ่ะ
โอ้ยอย่าใกล้มากครับมันร้อนมันร้อน้
โอ ทำไมพวกเขาตัวร้อนขนาดนี้อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยอ่ะ
มาเร็วค่ะตามมาโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมคนนี้ไวแท้
ย คนนี้เดินมาเร็วมากเลยแต่จะว่าไปตามมาเร็วๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะ
แล้วพี่ฝนจะไปอะไรข้างหลังโรงเรียนเนี่ย
นี่ไงตามมาเลยตามมานะคะตามมาตอนนี้พวกเราจัดสถานที่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ มีคนจัดสถานที่ให้เราด้วย
ใช่แล้วเรียกกำลังเสริมมาเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจัดให้เรียบร้อยแล้วอะ
เป็นอะไรกันเนี่ย
เหนื่อยโอ้ร้อน
เฮ้ยพี่ฝนเดี๋ยว
นั่นไง นั่นไงถึงแล้ว
นี่เขาเตรียมไอ้นี่ไว้ให้เหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายอะนะยังไงซะก็จับมาไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกัน
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนทุกคนมาเร็ว
หนีก่อนเร็วพี่เอกมันร้อนอะ
โอ้ยมันร้อนมันร้อน
ทำไงดีอะ
เฮ้ยอยู่ในนี้ก่อนดีครับอย่าเพิ่งตามพวกเรามาขนาดนี้มันร้อน
งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้เจ็ตแพ็กออกไปเลยดีกว่า
ฮะแล้วพี่เอกอะ
ตามมาเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตามไปใจเย็น
เอาแย่แล้วเขาตามพี่ฝนมาเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอกรอนี่ทุกคนตามมาค่ะ
อ้าวแล้วพี่ฝนจะออกยังไงอะ
เอาหน่าเดี๋ยวพี่ฝนใช้เจ็ตแพ็กออกไปเอง
โอ้โหตามกันขนาดนี้ตามไม่ลดละเลยอะ
มาเร็วเข้าทุกคนตามมานะตามมา
แล้วจะเอาฉันเข้ามาด้วยทำไมเนี่ย
ถ้าไม่เอานายตามเข้ามาแล้วฉันจะอยู่ยังไงล่ะปุ๊กปิ๊ก
เอาละบินขึ้นไปเลยพี่ฝน
มาเร็วเข้าค่ะตามมานะตามมาเข้ามาข้างในนี้แล้วรับรองปลอดภัยไม่กลายร่างเป็นอย่างอื่นอีกแล้วล่ะ
เฮ้ยเขาไม่เห็นตามมาเลยนั่นแหละเข้าไปใกล้ๆงั้นละดีมากเลย
เอาล่ะพี่เอกปิดเลย
เรียบร้อยแล้วจะทำยังไงต่อดีเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปหารองอาจารย์ใหญ่เพื่อที่จะได้รู้ว่าพวกเขาเป็นอะไรอะนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปตามหาท่านรองกันดีกว่า
แล้วก็รักษาให้เขากลับมาเหมือนเดิม